คุณยาย คุณยายหิวข้าวยัง คุณยายมานี่ได้อจ้าเด้ออายุเก้าสิบสามปี คุณยาย คุณยายจำชื่อเจ้าของได้บ่นะคุณยายจำได้ยังว่าชื่อชื่อจังไดคุณยายชื่อจังไดน้อชื่อจังไดชื่อคุณยายมานี่บ่แม่นบ่อืมจังไดเฮ็ดหยังนั่นกินขนมหลานบ่กินขนมอากอดบ่โอ้โห คุณยายขโมยขนมหลานมากินหรือ โอ้เพิ่นหัวเราะ <laughs> กินขนมหลานแต่แท้เลยดิหลักกินขนมอ่ะอันนี้อยู่หลักฐานเต็มมือเลยนะหลักฐานเต็มมืออยู่เอาขนมหลานมากินหลักฐานเต็มมือเลยคุณยายเอากินติละกินติละของหลานก็กินได้กินเลยจ้ากินขนมเลยกินเลยจังหน่อยเขาเอาเขาเขาเฮือนก็ค่ำแล้วเด้นี่สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดแล้วเด้ค่ำแล้วจะยังบ่ทันได้เข้าบ้านเลยจ้าเด้อเรายังนั่งเล่นอยู่ทางนอกอยู่นี่ก็มาแต่อันนี้ไปเบิ่งงัวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มานี่แหละมานอนเป็นหมู่เรามื้อแลงอยู่เป็นหมู่ยายได้สิมานอนอยู่นี่อยู่บ่หรือบ่นอนเรือนไปพักผ่อนนอนอยู่เรือนนอนอยู่นี่ก็พักผ่อนอยู่ดอกว่าถ้าบ่คุย <laughs> อันแต่คุยนั่นก็กลับยายได้ก็เพิ่งกลับมาจากหาหมอโรงพยาบาลมานั่งเล่นเป็นหมู่กันอยู่นี่ยายมานี่แล้วก็รู้สึกว่าหิวขนมเหมือนเรารู้จักเอาขนมหลานมาหยิบกินเองแล้วยายมานี่แข็งแรงแล้วคุณแม่ขานี่โอ้ใส่อย่ามัดไปดีปานนั้นกินโลดคุณยายหมดสิซื้อมาให้ใหม่ดอกนะเออหมดสิซื้อมาให้ใหม่ดอกกินเลยอืมม่วนอย่างดีเลยกอดได้กอดพุ่นยายมานียายทวดยายทวดเอาขนมไอ้ก๊อตมานั่งแกะกินแล้วไอ้ท็อตแย่งมาหนึ่งถุงใช่ไหมก๊อตก๊อตแย่งมาได้แล้วหนึ่งถุงเนาะยายแย่งแย่งยายมาได้แล้ว <laughs> อืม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 เต้นแล้วเต้นแล้วโอ้โหไอ้ก๊อตเต้นเก่งเว้ยเต้นเก่งเหมือนแม่ไมายเลยกินเลยยายเออป้องกินเลยยายป้องกินเลยขนมมากินซะยังบ่ทันได้กินข้าวตอนนี้นั่งเล่นก่อนยังบ่ทันค่ำยังบ่ทันอันยังตะเว็นอยู่ยังบ่ทันมืดแฮงยุงบ่ทันมีเปิดพัดลมอยู่นำ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเต้นมันจะโดมันจะลม
มื้อนี้ทั้งมื้อบ่ได้ถ่ายรูปยายเลยเพราะว่าเพิ่งขายลอตเตอรี่เพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จเพิ่งแล้วเพิ่งสิถ่ายคลิปนี้คลิปแรกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิถ่ายถ่ายว่าหั้นก็น้อยๆเดียว เอาเตรียมตัวจะเข้าบ้านแล้วบอกคุณยายเข้าก็เข้าไปเดิน เดินไปคุณยายลุก ไปลุกได้ ลุกขึ้นเดินไป
กินอีกไหม
เอาลุกไปยาย ไปลุกไปเดินไปยายไป ลุกลุกคุณยายลุก ไป ไปจะพาเดินไปลุกขึ้นไป ไปลุกบ่
อ่า
ลุกดิล่ะมา ลุกย่างไปลุกไปขึ้นมาลุก ลุกขึ้นย่างไปทางไหนมา
แน่
เอาลุกคุณยายค่ะลุกขึ้นค่ะ ลุกดิล่ะ หนึ่งสองสาม
อ่า
ลุกหนึ่งสองสามเออหันตัวคุณยายจะลุกได้อย่างนั้นไปย่างค่อยๆย่าง เออโอ้สินก็สิรูด
แต่ลุงไปนำเพิ่นบ่พ่อเนาะ
เอาเอาสินก็ค่อยนุ่งไปนำ
ลุงไปนำเพิ่นบ่พ่อบ่
อ่ะย่างไปได้เลยคุณยายไป
กอดออกไปไกลยายไปจูงยายก่อนจูงยายไป
ออกลูกออกกอดออกออกลูกกอด พยุงยายไปกอด เออคุณยายจะเดินไปแล
อย่าไป้เล่นอย่าไปเล่นของ
ว เดินเดินคุณยาย พาคุณยายย่างจ้ะพาคุณยายย่างเข้าห้องมันค่ำแล้ว ค่อยๆจับคุณยายบลมดอกจับอยู่ อ้าววาก็อยู่นี่เอง ไม่เปิดไฟแล้ววาวา
อย่าไปเล่นยังลูกโลกอย่า
ไปไปไป เข้าไปเลยคุณยายไปนอนในมุ้งคุณยายนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนคุณยายยืนก่อน
อืม
เดินมาเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยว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 ลมเด้อเปิดไฟก่อนคุณยายเอา คุณยายเข้าไปในมุ้งเลยคุณยายนี่นี่มุ้ง
อืม
นี่มุ้ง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 คุณยาย
เออ
เออเอาเอา เอาคุณยายเข้าไป ยายเข้าไปเลยเออ นั่นแหละเข้าไปนั่งเลยคุณยาย อ่าคุณยายเข้าไปนอนนั่งในมุ้งแล้วไป เดี๋ยวจะไปไปจะไปนั่งด้วยเดี๋ยวไป
มานั่ง อืม
นั่งเป็นเพื่อนไปคุณยายเหยียบไป
อืม
เหยียบไปคุณยายเหยียบไป นี่แหละที่นอนคุณยายเอาเหยียบมาคุณยาย เหยียบมาทางนี้เหยียบมา คุณยายเหยียบมา อย่ามาอีก อย่าไปอีกคุณยายอย่าไปอีกเดี๋ยวเปิดพัดลมให้เดี๋ยวอย่าไป อย่ามาติล่ะ เออพี่อย่าไปพุ่น ยับยับเออยับ ยับไปอีกให้สินั่งกินขนมบ่
อ่า
ฮะสินอน
อืม
นอนก็อย่าไปพี่ติล่ะสิเอาไปทางไหนนะคะอย่าไปทางนั้นอ่ะตูดด่างมา เออเออเออตูดอ่ะตูดไปเลย เออเอาอีก เออพอนอนได้ เอาคุณยายนอนลงเออนอนลง นอนลงนี่ เอานอนลง นั่นแหละที่นอนแล้วนอนเลยนอนได้แล้ว นอนนั่นแหละนอนไปเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ อืม อ่าเปิดพัดลมแล้วจ้านอนได้เลยคุณยาย เอานอนนอนเอาขนมไว้ ขันบ่กินเอามานี่ขนมเสียไว้ให้มา
อ่านอน
มาขนมมาขนมมา เอาไว้สักขนมบ่กินดอกในมือก็กินติล่ะ
อืม
ใส่ปากเขาติล่ะ
อ่า
กินใส่ปากติล่ะยาย
อืม
เอาขนมใส่ปากกิน
อ่า อ่า
นี่เด้อกอดขนมเด้อกอดเอ้ยอยู่นี่ เอ้ยนั่นแหละบนนอนตู้นอนซะเอามาขนมมาไว้สิมาถือเฮ็ดหยังขนมมานี่โอ้ยถือจังไหนถือบ่กิน กินติล่ะเอากินอันนึงกินใส่ปาก
อ่า
หมดที่จอ
อืม
เฮ้ยกินติล่ะ เอาใส่ปากเอานี่เอาใส่ปากอ่ะอุ้ย เสียงใครทำอะไรเอานี่ใส่ปากอ่ะ เอานี่ใส่ปากขนม
อ่า
ขนม หมดที่จอก็ต้องกินดอกมา
อ่า
หมดจะจอแล้ว อืม นี่นี่หมดจะจอแล้ว ขนมไอ้นี่ เออปัดมือปัดหยังนอนได้ นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนเล่นเดี๋ยวค่อยกินข้าว กินข้าวบ่หิวข้าวบ่ยาย
อ่า
กินข้าวเลยบ่
อืม
ฮะ ป้าน้อยป้าน้อยต้มข้าวไว้แล้วบ่ เออลูก เอออุ่นแล้วบ่ อุ่นไม่แล้วกินเลยวะ เอานอนเลยคุณยายนอนเลย กิจวัตรประจำวันนะคะก็คือนั่งแล้วก็นอนนอนแล้วก็นั่งค่ะเพราะว่ายายอายุ เก้าสิบสามปีแล้วค่ะแล้วก็ลืมก็หลง บ่ลูกบ่ฮู้ลูกหลานมาอยู่เป็นหมู่ก็บ่ฮู้ดอกค่ะก็เว้าไปนำจั่งซี้แหละ เราลืมไปเบิดแล้วคุณยายแต่ยังดีอย่างเดียวคือเรายังแข็งแรงย่างได้อยู่ค่ะ คอยประคองน้อยๆแล้วก็ย่างได้เองลุกเอง เองลุกเหี่ยวลุกหยังแล้วก็ลุกได้เองอยู่จ้ะ ค่ะส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะสวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ